สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ก็ได้มาคือเก่าครับเช้าวันที่13มื้อนี้ก็วันที่13แล้วครับผม มาเก็บดอกแคคือเก่าครับบ้านสวนยูฟ้านายูโร <laughs> บ้านพญาปานครับสวนพญาปาน ผลผลิตก็บ่หลายละมื้อนี้ครับพี่น้องบ่มันออกมาโดนแล้ว ผลผลิตเพิ่นก็ได้เดือน 2-3 เดือนนะครับ โรยๆไปจักหน่อยครับ นี่คือบ้านสางแป้นครับ ตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮาพี่น้อง ครับผม กับพาพี่น้องมาเบิ่งดอกแคครับ ที่ ตะปานปลูกไว้ครับ ที่แรกๆก็ว่าเฮ็ดเล่นแล้วพี่น้อง ต่อๆมาหลดผลผลิตออกครับ ก็ต้อง เอาครับเอาผลผลิตเพิ่น พี่น้องก็ ในบ้านก็ ตอบโจทย์ดีครับ <laughs> เพิ่นก็ ใช้บริการครับ ประมาณนี้ครับดอกแคครับผม ในมือละ 2-3 ถุง 4 ถุงบางที่แต่ก่อน เดี๋ยวนี้ได้หลายอยู่ครับผลผลิตมันก็ออกหลายอยู่ ครับ ใหม่ๆครับดอกแค นี่คือดอกแคพี่น้อง ครับพี่น้องกับเบิ่งน้ำกันครับ รุ่นไปจะได้จักถุงหมื่นพอหาถุงบ่ เอ้ยประมาณนี้พี่น้องเลย ครับไว้ละมือนี่ แท่งดอกซ้ำใดก็ได้ซ้ำนั่นละพี่น้อง ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นแหละ ตามธรรมชาติครับ ผักธรรมชาติพี่น้องปลูกไว้ ครับประมาณนี้ครับ เป็นจูถุงครับผม พี่น้องบ้านเฮาก็ใช้บริการดีครับมันก็ ใช้บริการ แกงส้ม ครับหนึ่ง แกง หลายอย่างครับเฮ็ดได้หลายเมนูครับดอกแคพี่น้อง นี่คือวิถีชีวิตของ บ้านสังแป้น อยู่ตามชนบทอยู่น้ำบ้านนอกครับอยู่จังหวัดสกลนคร ครับ ประมาณนี้ครับ ครับพี่น้องผู้ใดก็เข้ามาส้มก็ ขอให้พี่น้องทุกคน มีแต่ความสุขครับ มีความสุขไปตามธรรมชาติพี่น้อง ตามวิถีชีวิต บ้านเฮาครับผมต้องไปคิดอิหยังมากมาย เข้ามา หาอาหารไปวัดครับผมทำบุญไว้พี่น้อง ปี15มานี่16 17ก็ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย พรรษาลาพระเจ้า บ้านเฮาครับ <laughs> ครบไตรมาส3 เดือนของเพิ่นครับ จำพรรษา พระสงฆ์เพิ่น ญาติธรรมก็จำคือกันครับ จำวัด รักษาศีลอุโบสถนำเพิ่นไป3 เดือนครับครบ นี่แหละครับ ที่ครบวันที่17นี่พี่น้อง บุญนี่บ่มีไผปั่นแจกคือเพิ่นว่า ประมาณนี้ครับ นี่คือดอกแคครับผม สวยละมือนี่ก็สวยคือเก่าครับได้หน่อยก็สวย ถ้าเป็นแนวใด <laughs> ว่าสิกลับให้ท่านวัดบ่ท่านดอกครับมือนี้ก็ได้ ไปวัดไปว่าเนี่ย2 มื้อแล้วครับ บ่ได้เข้าวัด เก็บผลผลิตบ่แล้วครับพี่น้องเรื่องของเรื่อง <laughs> กฐินบ้านเฮาก็23 24แล้วครับมงคลธรรมวาส วัดโพธารามก็26 27ว่าซั่นตัวเพิ่นประชุมกันพี่น้องเอ้ย ทำบุญ บุญกฐิน บุญผ้าป่าอยู่นี่แหละครับ เอา รอบปีมีแต่บุญแล้วครับบ้านเฮาทำบุญอย่างเดียวครับ บุญเดือน4เดือน5เดือน6มีเบิดครับบุญ ออกพรรษาผ้าป่ากฐินโอ้หลายๆครับหลายบุญครับผม <laughs> บุญสังฆทาน มีเบิดครับ อุทิศให้แก่ ปู่ย่าตายาย ผู้ล่วงลับ คือสังฆทานครับผม นี่ก็สิหลุดลงวางหายแล้วพี่น้อง หาถุง ได้ครับหาถุงนี่เรียบร้อย การครับ บรรจุได้5ถุง วันที่13ครับ พิกัดก็อยู่ บ้านสวนยูฟ้าครับ บ้านสวนยูฟ้าหน้ายูโรพี่น้อง บ่เบิดเท่ากับเฉลี่ยไปครับ อัดให้เต็ม เปลี่ยนหรือพี่น้องก็ได้เข้ามาแล้วก็ขอให้ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ปาน <laughs> พ่อใหญ่ปานเอาดอกแคครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ตะไคร้ เดี๋ยวก็ดอกแคอยู่นี่แหละครับบ่ไปไส ได้หลงปลูกแล้วก็ต้องเอาครับ <laughs> เป็นจั่งซี้เนาะชีวิต ครับ ประมาณนี้ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่บรรจุได้ห้าถุงครับ เชิญเด้อ บ้านลาบขมต้มแซ่บ บ้านแม่อ้อยนะครับ พี่น้อง ไปแล้วครับ เราแค่ไปว่างอยู่พุ้นละ ลาบขมต้มแซ่บ บ้านพันลงหนูเจียนครับผม นี่ครับ ดอกแค ใหม่ๆ งามๆ ครับผม แกงหวานๆ พี่น้องเลย นี่คือเศรษฐกิจท้องถิ่น บ้านสังแป้น ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮาครับผม ก็มีได้ส่ำนี้แหละครับ ก็อยู่ไป ทำไป เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ใหญ่มาเพิ่นก็ไปหาของเพิ่น เรียนจบ แต่ก่อนพ่อแม่บ่ได้เรียนสูงคือปัจจุบันครับ อดีตเก่าๆ <laughs> จบ ป.4 ป.3 ป.2 มีเบิดครับพี่น้อง ก็การเป็นอยู่ก็บ่คือกันครับ เดี๋ยวนี้ก็เจริญ ลูกเต้าเฮาก็เจริญครับ ไฮ่นาเพิ่นก็บ่ได้มาสนใจเฮ็ดดอก แต่โอนเงินส่งเงินให้ตายายพ่อแม่ทำครับ ทำนา ทำนาปีครับ สกลนคร <laughs> ประมาณนี้ครับพี่น้อง ผมก็บรรยายบ่ค่อยถืกหรอก <laughs> ก็ขอขอบคุณพี่น้องคู่ผู้คู่คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกครอบครัวทุกคนครับผม ฮอดวันที่ 1 16 กะเฮงๆ ปังๆ ครับ ลอตเตอรี่ให้ถูกรางวัลที่ 1 ครับผม ขอสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ